การค้าอาวุธเถื่อนสนับสนุนผู้ก่อการร้าย และผู้อยู่เบื้องหลังคือคนใหญ่คนโตในประเทศ เรื่องแบบนี้เรามักจะเห็นกันในหนังแอคชั่นสายลับกันใช่ไหมครับ แล้วถ้าแอดจะบอกว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงล่ะ แถมคนที่ทำเป็นพี่ใหญ่อย่างอเมริกา เพื่อนๆจะเชื่อไหมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ แล้วผม Takon จะเอาเรื่องน่ารู้สนุกๆที่ไม่ค่อยมีสาระกับชีวิตมาเล่าให้ฟัง เพื่อนๆคงรู้กันมาบ้างนะครับว่าพี่ใหญ่อย่างอเมริกานั้นเป็นผู้นำโลกในเกือบทุกๆด้าน โดยเฉพาะการเป็นหัวหอกของระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย หัวหอกไม่หัวหอก พี่แกเข้าไปยุ่งกับทุกประเทศที่มีสงครามการเมืองเรื่องการปกครองอะนะ ก่อนนะ อีกฝ่ายก็มีโซเวียตเป็นหัวหอกระบอบการปกครองแบบเผด็จการ ที่ก็เข้าไปยุ่งกับทุกประเทศที่มีสงครามการเมืองเรื่องการปกครองเหมือนกัน แต่ทางโซเวียตเนี่ยจะโหดสลัดกว่าอ๋อที่เรียกว่าโซเวียตไม่เรียกว่ารัสเซียเนี่ยเพราะตอนที่เกิดเรื่องโซเวียตจะไม่แตกครับ และที่เราเห็นว่าโซเวียตโหดกว่า เพราะว่าโซเวียตเนี่ยจะทำอะไรพี่แกทำแบบเปิดเผยอะนะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกเรื่องนะครับ บางเรื่องเนี่ยก็มุบมิบทำเหมือนกัน ซึ่งแตกต่างจากอเมริกา จะทำอะไรโหดๆไม่ได้ ต้องรักษาหน้า เราจึงไม่เห็นฉากหลังของอเมริกากันเท่าไหร่ ก็นะ พระเอกเนี่ยก็ต้อง keep character กันหน่อย กับผู้ก่อการร้ายไม่มีการเจรจาไม่มีการผ่อนปลน แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องราวดำมืดของอเมริกาบางครั้งก็ปิดไม่มิดครับ และหนึ่งในนั้นคือกรณีของเหตุการณ์ค้าอาวุธเถื่อนและสนับสนุนผู้ก่อการร้ายของอเมริกา ที่ถูกเรียกว่าอิหร่าน-คอนทรา แอดต้องขอเล่าย้อนไปในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ตอนนั้นผู้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคือจิมมี่คาร์เตอร์ ประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ อนุมัติให้สหรัฐอเมริกาขายอาวุธให้กับประเทศอิหร่านตั้งแต่เดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า สหรัฐอเมริกากลายเป็นผู้ขายอาวุธรายใหญ่ให้แก่ประเทศอิหร่าน และเพื่อรักษาคลังแสงนี้ อิหร่านจำเป็นจะต้องจัดหาชิ้นส่วนอะไหล่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อทดแทนชิ้นส่วนที่ชำรุดและทรุดโทรม แต่ก็เป็นแบบนี้ได้ไม่นานครับ ในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน สถานทูตอเมริกันในอิหร่านถูกบุกจากผู้ก่อการร้าย และชาวอเมริกันถูกจับเป็นตัวประกัน ห้าสิบสอง คน เมื่อการเจรจาทางการทูตไม่เป็นผล ประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ จึงได้ใช้มาตรการคว่ำบาตรอิหร่าน กว่าอิหร่านจะปล่อยตัวประกันที่จับไว้ก็ใช้เวลาเกือบสองปีครับ โดยปล่อยตัวประกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เหตุการณ์นี้ถูกเรียกว่าวิกฤตตัวประกันอิหร่าน แม้จะเปลี่ยนประธานาธิบดีเป็นยุคของโรนัลด์เรแกน มาตรการการคว่ำบาตรอิหร่านก็ยังคงดำเนินต่อไป แถมหนักข้อขึ้น อเมริกาได้ใช้มาตรการทางการทูตเพื่อเกลี้ยกล่อมประเทศอื่นๆทั่วโลก ไม่ให้ขายอาวุธหรือชิ้นส่วนอะไหล่สำหรับอาวุธให้แก่อิหร่าน อเมริกาไม่ขายให้แล้วไง ซื้ออาวุธกับอะไหล่จากประเทศอื่นเอาก็ได้ ตอนนั้นเนี่ยอิหร่านกำลังรบกับอิรักอยู่ครับ เลยต้องการอาวุธเป็นจำนวนมาก แต่ก็มีเรื่องตุ๊บติ๊บนินทาเกี่ยวกับประธานาธิบดีเรแกนนิดหน่อย ว่าพี่แกเนี่ยแอบติดต่อกับอิหร่านมาตั้งนานละ เพื่อนๆจำวิกฤตการณ์ตัวประกันอิหร่านที่แอดเล่าให้ฟังได้ไหมครับ ตัวประกันถูกปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี หนึ่งเก้า ก้าแปดหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านั้นเพียงแค่วันเดียวในวันที่ ยี่สิบ มกราคม หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง คือวันที่เรแกนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี ว่ากันว่าเรแกนขอให้อิหร่านไม่ปล่อยตัวประกันเพื่อดิสเครดิตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ณเวลานั้นทำให้จิมมี่คาร์เตอร์ไม่มีกำลังใจในการหาเสียงจนเรแกนได้รับชัยชนะ อีกทั้งเรื่องมาตรการคว่ำบาตรของเรแกนก็เป็นฉากบังหน้า เรแกนแอบขายอาวุธให้กับอิหร่านมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง มีการประเมินว่ายอดรวมการขายอาวุธเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี รวยเละกันเลยทีนี้ แต่ก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับ ระหว่างที่อเมริกาคว่ำบาตรอิหร่านก็ได้เกิดเรื่องการจับตัวประกันเกิดขึ้นอีกครั้งครับ แต่ไม่ใช่ที่อิหร่านนะ แต่เป็นที่เลบานอน วิกฤตการณ์จับตัวประกันในเลบานอนกินเวลากว่า สิบ ปี ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าสอง จุดประสงค์ในการจับตัวประกันเพื่อไม่ให้ประเทศอื่นเข้ามาแทรกแซงเรื่องภายในในประเทศของเลบานอน คือพี่เลบานอนเนี่ยแกจะจับจับปล่อยปล่อยตัวประกันตลอดช่วงระยะเวลานั้นนะครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอิหร่านล่ะ นั่นเพราะว่าอิหร่านเป็นผู้อยู่เบื้องหลังครับ บอสลับนั่นเอง เมื่ออิหร่านเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง การต่อรองว่าจะปล่อยตัวประกันกับอเมริกาจึงเกิดขึ้น แต่มาแบบผู้ดีว่าจะเกลี้ยกล่อมกลุ่มก่อการร้ายในเลบานอนให้ปล่อยตัวประกัน แต่อเมริกาก็ต้องกลับมาขายอาวุธให้บังนะ อะ บังนี่มันอินเดียไม่ใช่เหรอ แต่ถึงแบบนั้นอเมริกาก็ไม่สามารถประกาศตรงๆได้ครับว่า I จะกลับมาขายอาวุธให้อิหร่าน กลัวกลืนน้ำลายตัวเองซะงั้น เลยต้องจัดฉากกันหน่อย โดยจะให้มีตัวกลางเป็นผู้ส่งสินค้าให้อิหร่านแทน นั่นคืออิสราเอล การประชุมลับตามชาติระหว่างอเมริกา อิหร่านและอิสราเอลจึงเกิดขึ้น อิสราเอลจะเป็นตัวกลางในการจัดส่งอาวุธให้กับอิหร่าน ส่วนอิหร่านจะจ่ายเงินค่าอาวุธให้กับอเมริกา ส่วนอเมริกาก็จะแบ่งส่วนค่าอาวุธให้กับอิสราเอลอีกที และเมื่ออิหร่านได้อาวุธแล้ว อิหร่านจะไปบอกเลบานอนให้ปล่อยตัวประกัน น้องๆ ปล่อยตัวประกันได้เลย พี่ได้ของแหละ อะ เรื่องคอนทรา เล่าเรื่องอิหร่านมาตั้งนาน ไอ้คอนทราเนี่ยมันใคร แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วย เรื่องมันเกิดขึ้นในประเทศนิการากัวครับ ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า รัฐบาลนิการากัวเป็นรัฐบาลเผด็จการที่ได้รับการสนับสนุนจากโซเวียต แต่คนในประเทศบางคนต้องการให้ประเทศปกครองแบบระบอบประชาธิปไตย การตั้งกองกำลังต่อต้านรัฐบาลจึงเกิดขึ้น โดยกลุ่มนี้ถูกเรียกว่าคอนทรา แน่นอนพี่ใหญ่อย่างอเมริกานำโดยรัฐบาลเรแกนก็ไม่นิ่งนอนใจ เข้ามาสอด เอ้ย เข้ามาสนับสนุนผู้ฝักใฝ่ระบบประชาธิปไตย ให้ทั้งเงินทุน ให้ทั้งการฝึกฝนทหาร ก็เป็นเรื่องธรรมดาของสงครามแย่งระบอบการปกครองระหว่างอเมริกากับโซเวียตอะนะ แต่ปัญหาติดตรงที่ว่ากลุ่มคอนทราเริ่มทำการรุนแรงเกินจำเป็น ละเมิดสิทธิมนุษยชนหลายครั้ง และใช้กลวิธีของผู้ก่อการร้าย สภาคองเกรสจึงตัดสินว่าควรหยุดให้การสนับสนุนกลุ่มคอนทรา เพราะเห็นว่านี่ไม่ใช่กลุ่มปลดแอกอีกแล้ว แต่เป็นผู้ก่อการร้ายแบบเต็มตัว แล้วมันเกี่ยวยังไงกับอิหร่านล่ะ รัฐบาลของเรแกนยังคงต้องการสนับสนุนคอนทราต่อไปครับ เมื่อสภาไม่อนุมัติเงินในการสนับสนุนกลุ่มคอนทราแล้วรัฐบาลของเรแกนจะเอาเงินจากไหนมาสนับสนุน ครับ เงินเถื่อนจากการขายอาวุธเถื่อนให้แก่อิหร่าน รัฐบาลของเรแกนตัดสินใจที่จะใช้เงินที่ได้จากการขายอาวุธให้กับอิหร่าน มาสนับสนุนกลุ่มคอนทราและเพราะเงินนี้ทำให้กลุ่มคอนทรายังสามารถดำเนินการต่อต้านรัฐบาลเผด็จการได้ อเมริกาได้กลายเป็นผู้ค้าอาวุธเถื่อนสนับสนุนผู้ก่อการร้ายอย่างเต็มตัว และทั้งหมดนี้ดำเนินการอย่างเป็นความลับครับ แต่สุภาษิตไทยสอนไว้ ความลับไม่มีในโลก ซึ่งก็ไม่เกี่ยวอะไรกับไทยเลยนะ ก็ไม่รู้เหตุผลอะไรนะครับ แต่ไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องออกมาแฉข้อตกลง และเส้นทางการเงินเถื่อนครั้งนี้ทีละคนสองคน ไม่ว่าจะเป็นทางเลบานอน อิหร่าน หรือแม้กับเจ้าหน้าที่ของอเมริกาเอง โดยการออกมาแฉนี้พวกเขาไม่ขอเปิดเผยชื่อครับ มีหลายคนสันนิษฐานว่าที่มีการออกมาแฉเรื่องนี้ เพราะกลัวว่าแผนการจะลุกลามจนเกินควบคุม เมื่อรัฐบาลถูกแฉ การตั้งคณะกรรมการสอบสวนจึงเกิดขึ้น แต่เรื่องนี้ก็ไม่สามารถสาวไปถึงประธานาธิบดีเรแกนได้ เนื่องจากทางรัฐบาลได้ทำลายหลักฐานส่วนใหญ่ไปแล้ว และโอลิเวอร์นอร์ทเจ้าหน้าที่สภาความมั่นคงแห่งชาติในขณะนั้น ผู้เป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการกับประธานาธิบดีเรแกน ออกมารับผิดชอบการกระทำดังกล่าวแทนเรแกนว่าทำคนเดียวนายอ้วไม่รู้เรื่อง แต่ถึงอย่างนั้นสุดท้ายของสุดท้ายคณะกรรมการสอบสวนก็ไม่สามารถลงโทษใครได้ เนื่องจากหลักฐานไม่มากพอ สรุปรอดคุกกันไปแบบชิวๆ ก็ความจริงของโลกใบนี้นะครับ ความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง และถ้าใช้แอดเล่าให้ฟังสั้นๆ ก็อเมริกาแอบขายอาวุธให้กับอิหร่าน แล้วเอาเงินที่ขายได้ไปสนับสนุนกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอนทราเท่านั้นเองที่แอดเล่ามาน้ำทั้งนั้น เนื้อแค่นิดเดียว สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าใครอยากให้แอดเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หากแอดสามารถหาข้อมูลได้ จะเอามาเล่าให้ฟัง หรือถ้าอยากจะฟังเรื่องอื่นๆของช่อง แอดทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ สำหรับวันนี้จอลาลีไปแล้ว สวัสดีครับ